เดี๋ยวลองมาเล่นโหมดท้าทายบอส เมื่อกี้พอหลังจากเล่น demo เสร็จมันมีโหมดท้าทายบอสให้เล่น อันนี้เลยมีระเบิดให้2เม็ด
สมิธ
ผมสั้นเตอร์
อุ๊ยอี
อันนี้เหรอจ๊ะบอส อันนี้คงท้าทายกว่าอันเมื่อกี้
อุ๊ยเหมือนในตัวอย่าง
เออเหมือนในตัวอย่างเลยอะ อุ๊ยโดนหิน เอ้าวิ่งไม่ได้งง
โดนเห็นพลาดอุ๊ย
ทำไมวิ่งไม่ได้ โอ้จุกกันใหญ่ อะไรวะเนี่ยส
อุ๊ยมันยังมีท่าที่เราไม่รู้หรือเปล่า
ี ม่วงคืออะไร
อาจจะเป็นท่าที่หนักกว่าหนักปกติ โอ้โฮ
โอ้ยไอ้เหี้ยกำลังฮิว
เฮ้ยแต่ skill มันน่าจะแน่นกว่า
อันนี้มันมีท่าอะไรบ้างเนี่ย สงสัยหนัก
อืม
โอ้มีทุกอย่างเลยเหรอ
โอ้โฮ ก็โหดอยู่
มันมีแทบทุก skill ขอดูก่อน ไอ้สีม่วงคืออะไร มีบอกกูไหม บิง
Repulse คืออะไร
เออ Repulse คืออะไร เมื่อศัตรูเรืองแสงสีม่วงพยายามที่จะใช้ท่าโจมตีพิฆาตให้
นี่ไงสีม่วง
Repulse เพื่อสวนกลับ หากศัตรูอยู่ในระยะที่ใช้ skill ดาบ ของอีฟเองก็จะเรืองแสงด้วย สวนกลับเหรอ ทำไง
สะท้อนเหรอ หมวดสะท้อน
เมื่อกี้มาอัพอันนี้
อันนี้ใช่ไหมแสดงว่ามันต้องเป็นอันที่ไปต่อ
อยู่แถวๆนี้แหละ
นี่ไง Repulse
อ๋อกดถอยเหรอ
เอ้ยมันอันเดียวกันกับ Blink เลยเหรอ
เออแม่งเหมือนบิงแต่เป็นถอย
แต่เป็นถอย เหมือน Blink แต่เป็น
โอเคโอเค
งั้นแกก็เป็น Blink อะดิ
เป็นแบงค์
ใช่ไหม
ตึงจัด
อือฮึ
โอ้แม่งเลือดกู
สนุกเอ๊ะ
ก็ดีเรื่อยๆ
Yeah Blink จะเป็นถอยเหรอ ต้องรอดูแล้ว ว่าจะได้ใช้ตอนไหน
โอ้โหไม่ทัน
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้อยู่ในสายเลือดขนาดนั้น
เฮ้
ดึงไส้
ดึงใช่
อุ๊ย อ้าวมีให้จิ้มใหญ่
ยิ่งใหญ่ อุ้ยเนี่ยอันเนี้ยลดเยอะ
โอ้โหมีกวาดต่อ โอ้ย โอ้ชิบหายละ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยเท่ๆ
จิ้มหลัง โอ้โอ้โอ้ ระวังเลือดนะ อ่า
เรียบร้อยบาย
บ้าง
โปจิตะมึงตาย
นะคะน้อง
โว้ยกรีดซิป
อือหือ ไปทำแอนิเมชันเวอร์มาก
ยะ
อุ้ยของดรอปเต็ม
จำกำจัดจะจำกัดอะไรนะ โอเค ประมาณนี้เลย
รอบเดียวผ่าน
รอบเดียวผ่านที่ไหนล่ะฮ่าฮ่า
อาทิตย์เดียวผ่าน